สวัสดีผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ครับเราได้มาพบกันอีกแล้วนะครับ ที่ช่องเหอใจ ชายนะครับ ก็จะเป็นช่อง TikTok นะครับ ที่เป็นช่องที่มีคลิปคลายเครียดนะครับ ก็เหมือนกับท่านอื่นๆนะครับ ที่เขาก็จะมีคลิปคลายเครียดให้ทุกท่านนะครับ ได้เข้ามาผ่อนคลายอะไรแบบนี้นะครับ แต่สำหรับช่องนี้นะครับ ก็ยังเป็นช่องที่ แนะนำสินค้าดีราคาคุ้มนะครับ ให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ เผื่อว่าท่านใดสนใจ หรือไม่ชัวร์ว่าสินค้านี้จะดีจริงหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูคลิปนี้นะครับ เห็นสินค้าที่ผมได้รีวิวและรู้สึกชอบนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามเพจสินค้าดีราคาคุ้มของผมที่ Facebook ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปติดตามลองไปเลื่อนดูนะครับ มีสินค้ามากมายนะครับ ที่ผมได้ซื้อมาใช้เองแล้วก็ผมได้รีวิวทิ้งไว้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ช่องนี้ยังเป็นช่องที่ให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับนาฬิกาแบรนด์ต่างๆนะครับ แบรนด์เท่าที่ผมพอที่จะมีความรู้นะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ชอบนาฬิกาเหมือนกับผมนะครับ ก็จะเป็นนาฬิกาแบรนด์เนมนะครับ ตั้งแต่ระดับล่างนะครับ ระดับกลางไปจนถึงระดับสูงสุดนะครับ หรือระดับ High Value ที่ราคาแพงๆนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มารู้จักนาฬิกาแบรนด์ของสวิสแบรนด์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกาที่ราคาอยู่ในระดับที่จับต้องได้สบายเลยนะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ราคาไม่แพงมากเลยนะครับ อยู่ในงบที่ทุกท่านก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านมีความตั้งใจจริงที่อยากได้นาฬิกาแบรนด์นี้นะครับ โอเค เราไปดูนาฬิกาแบรนด์นี้กันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะแนะนำ ที่บริษัท King Power Duty Free เช่นเดิมนะครับ ที่เว็บไซต์ kingpower.com เป็น King Power ออนไลน์นั่นเองนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับว่าเป็นแบรนด์อะไรนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มารู้จักนาฬิกาแบรนด์ TISSOT นะครับมานาฬิกาแบรนด์นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกานะครับ ที่ราคาไม่แพงมากนะครับ เป็นนาฬิกาที่ทุกท่านเนี่ยจับต้องได้เลยนะครับ และช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่นาฬิกาแบรนด์ TISSOT ที่เว็บ kingpower.com นะครับ จัดรายการนะครับ ปรับลดราคามาประมาณ 30% นะครับ จากป้ายราคา Duty Free นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับ ถูกกว่า ในช่วงเวลาปกตินะครับ ที่ผมได้ขายสินค้าอยู่หน้าร้านนะครับ ที่ King Power Duty Free นะครับ ซึ่งราคานี้ถูกกว่าราคาที่ผมขายอยู่ปกติถึง 20% เลยทีเดียวนะครับ และเป็นนาฬิกาที่คุณภาพดีมากๆเลยนะฮะวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักนาฬิกาผู้หญิงนะครับ รุ่น Carson Premium นะครับของนาฬิกา Tissot เลยนะครับแบรนด์นี้ รุ่นนี้นะครับ เป็นระบบ automatic นะครับ กระจก sapphire แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นสี rose gold นะฮะเป็นสีที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับในกลุ่มผู้หญิง ที่เป็นผู้หญิงไฮโซนะครับที่ชอบแต่งตัวเรือนนี้ผมว่าตอบโจทย์นะครับผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูรายละเอียดของตัวนาฬิกานะครับ สำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับราคาปกติของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25,470 บาทนะครับลดไป 29% นะครับก็จะเหลืออยู่ที่ 17,830 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ถูกกว่าราคาปกตินะครับที่ขายอยู่ในห้างสรรพสินค้านะครับที่รวมภาษีเข้าไปแล้ว ถ้าเป็นนาฬิกาที่รวมภาษีแล้วเรือนนี้ราคาปกตินะครับจะอยู่ที่ประมาณ 28,000 29,000 จะอยู่ราคาประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาดูในรายละเอียดนะครับวันนี้นะครับนาฬิกาเรือนนี้เหลืออยู่ในสต็อกสินค้าของ คิงเพาเวอร์ อยู่ทั้งหมด3ชิ้นนะครับ ซึ่ง นาฬิกาเรือนนี้นะครับ เหมาะสำหรับ ทุกๆท่านเลยนะครับที่เน้นนาฬิกาที่เป็นสี rose gold นะฮะ ใช้ได้ในทุกสถานที่ทุกโอกาสนะครับเหมาะสำหรับการแต่งตัวด้วยนะครับเป็นนาฬิกาสไตล์คลาสสิกนะครับ ใช้แล้วไม่ตกยุคไม่ตกเทรนด์แน่นอนนะครับดีไซน์ดูหรูหราโดดเด่นมากๆเลยนะครับ รหัสรุ่นนะครับก็จะเป็น T1222073303100 นะครับ Collection Carson นะครับ รูปเป็นทรงกลมนะครับตัวเรือนนะครับเป็นเรือนสเตนเลสสตีลนะครับ 316L นะครับเคลือบด้วย PVD สีทอง rose gold นะครับสเตนเลส 316L นะครับจะเป็นสเตนเลสนะครับที่ ไม่เป็นสนิมง่ายหรือก็ว่าไม่เกิดการแพ้ง่ายนะครับ เป็นสเตนเลสพรีเมียมนะครับที่ใช้ในวงการแพทย์นะครับ ที่เขาเอามาทำนาฬิกานะครับ ขนาดความกว้างของตัวหน้าปัดนะครับก็อยู่ที่ 30 mm นะครับ ส่วนความยาวก็อยู่ที่ 30 mm เช่นเดียวกันนะครับความหนาอยู่ที่ 9.5 mm นะครับ หน้าปัดและเข็มนาฬิกานะครับก็จะเป็นสีเงินนะครับ ตัวกระจกของนาฬิกานะครับเป็นกระจกคริสตัล sapphire นะฮะป้องกันรอยขีดข่วนได้นะครับซึ่งก็จะป้องกันทั้งตรงหน้าปัดแล้วก็หลังตัวเรือนเลยนะฮะ ระบบเป็นระบบ automatic นะครับสามารถสำรองพลังงานได้ที่ 38 ชั่วโมงนะครับหรือประมาณเกือบ 2 วันทีเดียวนะครับนาฬิกาเรือนนี้คือคุณลูกค้าหรือท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องเปลี่ยนถ่านนะครับเรือนนี้นะครับก็คือเวลาเราไม่ได้ใช้งานเนี่ยตัวนาฬิกาอาจจะหยุดเดินนะครับแต่ว่าเวลาคุณจะใช้งานอีกทีก็คือเอามาเขย่านะครับแล้วก็สามารถตั้งเวลาใช้งานได้เลยนะครับ สี rose gold ก็จะเป็น rose gold 5N นะครับในการเขาเรียกว่าใช้ระบบสุญญากาศนะครับชุบไปตัวเนื้อทองให้มีความหนานะครับที่ 5N ก็ถือว่าความหนาก็หนามากๆเลยนะครับโอกาสที่จะหลุดลอกเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าการใช้งานเนี่ยก็อาจจะมีรอยขีดข่วนได้บ้างนะครับตามการใช้งานแต่ว่าสีก็ไม่หลุดลอกนะครับอันนี้คือมีรับประกันให้ด้วยเลยนะครับที่2ปีแล้วก็เป็นนาฬิกาที่กันน้ำได้ที่5บาร์หรือว่า50เมตรนะครับก็จะเป็นนาฬิกาที่เหมาะสำหรับใส่ทำงานนะครับแล้วก็ใส่ว่ายน้ำก็พอได้นะครับแต่ว่าจะไม่เหมาะสำหรับ ใส่ไปดำน้ำเท่านั้นนะครับ โอเคครับหลังจากที่ผมให้ข้อมูล ในเบื้องต้นคร่าวๆนะครับตามรายละเอียดให้ทุกท่านไปหมดแล้วนะครับทุกท่านลองมาดูนะครับ ตัวหลังเครื่องนะครับของตัวนาฬิกานะครับ ก็จะ มีความสวยงามมากๆเลยนะครับข้างในก็จะประดับด้วยรูบี้นะครับก็จะเป็นทับทิมเนาะที่ทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ย ดูหรูหราไฮโซมีมูลค่ามากขึ้นนะครับแล้วกลไกนี้ก็ถือว่าเป็นงาน handmade ทำด้วยมือประกอบด้วยมือทุกอย่างเลยนะครับ ดูลักษณะของตัวสายนะฮะตัวสายเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าสลักนะสลักเป็นแบรนด์ของ Tissot ไว้เลยนะครับก็1853ก็จะเป็นปีที่ Tissot ได้กำเนิดขึ้นมานะครับเป็นแบรนด์ของแบรนด์นี้นะครับ ทีนี้ ราคา Duty Free เนี่ย จากราคา 20,000 กว่าบาทเนี่ยลดไปเหลือที่ประมาณ 17,000 เนาะทีเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราจะซื้อนาฬิกาเรือนนี้จะยังมีส่วนลดอะไรได้บ้างอีกหรือไม่นะครับลองไปดูกันเลยนะครับ กดใส่ตะกร้าเนาะกดใส่ตะกร้าเข้าไปเลยนะครับ โอเคเราไปดูที่ตะกร้านะครับ เห็นไหมครับว่าพอเรากดใส่ตะกร้านะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับทุกท่านเลยนะครับคนที่อยากจะซื้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เว็บไซต์ King Power นะครับที่เป็นสินค้าป้าย Duty Free นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมอยากจะแนะนำเลยก็คือรหัส SV นะครับ14656 นี้นะครับเป็นรหัสของพนักงานที่บริษัทได้มอบให้พนักงานเนี่ยครับ สามารถนำมาเป็นส่วนลดให้กับทุกๆท่านเลยที่สนใจนะครับสามารถที่จะกรอกรหัสนี้เข้าไปแล้วก็ท่านก็สามารถที่จะ ได้ส่วนลดเพิ่มเติม on top ไปได้อีกในสินค้าส่วนที่ร่วมรายการนะครับอย่างTISSOTเดือนนี้เนี่ยจะเห็นว่าลดราคาไปแล้วที่ 29% นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราหยิบใส่ตะกร้าแล้วมาใส่รหัส SV 14656 เข้าไปนะครับ ในการเรือนนี้นะครับสามารถลดไปทุกท่านได้อีกนะครับ ลด เพิ่มเติมที่ 891.50 สตางค์นะครับไม่พอนะครับ on top ไปอีกเพิ่มเติมอื่นๆนะครับอยู่ที่ 846.92 บาท สตางค์นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ทุกท่านชำระเงินก็อยู่ที่แค่ 16,091.58 สตางค์เท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็น ราคาที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ท่านดูคลิปนี้แล้วถ้า ท่านอาจจะยังไม่เชื่อใช่ไหมว่า เฮ้ยมันจะถูกกว่าที่อื่นจริงหรือไม่ใช่ไหมครับท่านจะสงสัยประมาณนี้ใช่ไหมครับงั้นผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูที่แอป ที่คนทั้งโลกรู้จักแล้วก็เข้าไปซื้อนะครับ สินค้ามากมายนะครับผ่าน2แอปนี้นะครับ เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ ทั้งคนทั่วโลกนะครับทุกคนทั่วโลก เขานิยมนะครับเข้าไปซื้อนะครับ แอปตัวแรกนะครับคือ eBay นะครับ eBay เราลองไปดู eBay นะครับว่าถ้าเกิดว่านาฬิกาเรือนตะกี้นี้นะครับของ King Power เนี่ย จากราคา 25,000 ลดลงมา 29% เหลืออยู่ 17,000 แล้วก็ on top SV 14656 ไปอีกเหลืออยู่ประมาณ 16,000 แล้วถ้าเป็นในแอปอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดคุณกดเข้าไปซื้อด้วยตัวเองเนี่ยคุณจะจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับลองดูนะครับ ผมจะเอารหัสของนาฬิกาเรือนตะกี้นะครับมา search ดูนะครับ ถ้าเป็น เว็บหลักนะครับยังไงเขาก็มีขายนะครับก็จะมีเป็นสกุลเงินดอลลาร์แล้วก็เปลี่ยนค่าแล้วก็ มาเป็นเงินไทยนะครับให้เราง่ายต่อกัน เทียบราคาแล้วก็ตัดสินใจซื้อง่ายเนาะก็ลองมาดูนะครับ เรือนที่ ตะกี้ที่ผมแนะนำที่อยู่ในเว็บของ King Power นะครับ ถ้าท่านซื้อผ่าน eBay นะครับเรือนนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ700ดอลลาร์นะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 20,000 ถึง 21,000 บาทนะครับอันนี้คือที่ eBay นะครับ ทีนี้เราไปดูที่ Amazon นะครับ Amazon นะครับ Amazon ราคาเท่าไหร่นะครับ2เว็บนี้เป็นเว็บที่ดังที่สุดแล้วนะ ที่ทุกคนนิยมไปซื้อในนี้นะครับผมจะได้พามาเทียบว่า คุณซื้อที่ King Power ถูกจริงๆไหมอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็น ที่ Amazon นะครับขายอยู่ที่ประมาณ 26,000 นะครับราคาลดแล้วนะครับเหลืออยู่ที่ 20,000 นะ ราคาตั้งนะครับ ยังแพงกว่าที่ eBay อีกนะครับ เนี่ยครับท่านดู เห็นไหม ซื้อได้นะฮะเรือนนี้ซื้อได้เลยนะฮะกดเข้าไปซื้อได้เลย ก็คือ ราคาเขาเซฟลงมาประมาณ 8,000 บาทประมาณเนี้ยครับ 6,000 ถึง 8,000 ประมาณเนี้ย แต่ถ้าเทียบแล้วนะครับถ้าคุณซื้อผ่าน King Power นะครับ King Power นะครับ เขาเป็นบริษัทสินค้า Duty Free คือสินค้าเนี่ยปลอดภาษีอยู่แล้วเนาะ ไม่ได้เสียภาษีอยู่แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าสินค้าเอามาจัดรายการลดราคาแบบนี้อีกอะยังไงก็ถูกกว่าอยู่แล้วนะฮะ อย่างน้อยที่สุดเลยนะครับก็เซฟเงินของคุณไปได้ถึง 3,000 ถึงประมาณ 5,000 บาทแน่นอนอยู่แล้วนะครับสินค้าก็ได้เป็นสินค้าของแท้ด้วยนะครับพร้อมกับการันตี2ปีนะครับ ก็ยังไงก็ผมก็ฝากให้กับทุกๆท่านเลยที่ชมคลิปนี้นะครับ เผื่อว่าคลิปของผมมีประโยชน์นะครับแล้วก็นาฬิกาไปตรงใจหลายๆท่านนะครับแล้วท่านอยากจะซื้อนะครับก็สามารถที่จะใช้รหัส SV14656 นะครับเข้าไปกดซื้อที่เว็บ kingpower.com ได้เลยนะครับก็คือรหัสนี้ผมก็ไม่ได้หวงเนาะก็คือสามารถเอาไปใช้ได้นี่คือผมมาแนะนำช่องทางที่คุณจะสามารถซื้อสินค้าในช่วงนี้นะครับได้ราคาที่ถูกที่สุดแค่นั้นเองนะครับ ก็ส่วนที่ท่านจะตัดสินใจซื้อหรือยังไงก็อยู่ที่ตัวท่านเลยนะครับ ก็แค่นี้เองก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็ฝากให้ทุกๆท่านเลยนะครับติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับแล้วท่านจะไม่พลาด สินค้าดีราคาคุ้มนะครับ และความรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับนาฬิกาแบรนด์เนมนะครับ ก็จะมีมาอัปเดตให้กับทุกๆท่านที่ช่อง TikTok ของผมนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ